สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับทุกท่านครับสู่รายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับแล้วก็พร้อมกับนำเสนอในเรื่องราวที่มาชะลอวัยนะครับแล้วก็มาให้ผู้ชมทางบ้านนะครับได้รับฟังในเรื่องราวในแง่มุมนะครับกับการลดภาวะการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกนะครับและเรายังมีเรื่องราวนวัตกรรมการชะลอวัยชะลอหนังหน้าตั้งแต่ศีรษะจดปลายเส้นผมจนปลายเท้าเลยครับผู้ชมทางบ้านครับแล้วทำให้ผู้ชมทางบ้านสวยหล่อดูกระชากวัยจากภายในสู่ภายนอกนะครับผู้ชมทางบ้านบางท่านอาจจะเปิดมาติดตามแล้วก็ชมรายการใหม่ๆอาจจะยังไม่ทราบนะครับเราก็เป็นรายการน้องใหม่นะครับที่นำเสนอในเรื่องราวเขาเรียกว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับแบบที่ไหนเนี่ยนะครับยังไม่มีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ปรับเปลี่ยนชีวิตนะครับทำให้เราดูดีและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐพี่หมอมาศสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
มาแล้วนะครับเทพบุตรจุติมาเกิดนะครับพี่หมอมาศก็เป็นอาจารย์เป็นนายแพทย์นะครับที่นะครับเขียนหลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรมธุรกิจบัณฑิตนะครับก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้นะครับแพทย์เมืองไทยหลายๆท่านนะครับได้นำเสนอในเรื่องราวตรงนี้เนี่ยถ่ายทอด
อืมอือฮึ อือฮึ เขาเรียก หลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัย
ชะลอวัย
ไม่ใช่หลักสูตรมธุรกิจบัณฑิตหลักสูตรบ้าอะไรเขาเป็นหลักสูตรมหาลัย
อะโถเอ้ยแหมเขาก็มี
เขาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อ๋อเขาอยู่ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ
เออ ไม่ใช่หลักสูตรมธุรกิจบัณฑิต
หลักสูตรเวชศาสตร์ชะลอวัย
เรียนจบโรงเรียนวัดที่ไหนมาเนี่ยหื
โอ้ใช่ลืมนะถ้าทางจะเป็น
เรียกหลักสูตรผิดผิดถูกถูก
วัดแถวแถวบ้านมะแหมเป็นคนนครสวรรค์ก็ต้องไปแถวบ้านนะสิอ่ะพี่หมอมาศเขาบอกในเรื่องราวของภาวะการอักเสบของภายในเนี่ยมันมีหลายเรื่องราว
อ่ะโอเค เออ อืม อืม
นะครับการอักเสบเนี่ยถ้าเราอยากจะลดภาวะการอักเสบเนี่ย
อืม อืม
นะครับในกรณีถ้าเกิดเราจะดูเรื่องของการทาน supplement เนี่ย
อืม
อะไรที่เป็นจุดยืน
อ่า
ที่น่าจะช่วยบูรณปฏิสังขรณ์จากภายในได้มั่ง
เออเราก็ต้องพูดวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งเอ่อหรือว่าสารอาหารตัวหนึ่งที่ยอดนิยมและคนส่วนใหญ่ก็ต้องรู้จักแน่ๆเพราะว่า
เออ
มีการรณรงค์แล้วก็เรียกว่าให้นิยมบริโภคกันมานานพอสมควรนะแต่ว่าวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวในมุมมองที่คุณควรจะต้องรู้มากกว่านั้นไม่ใช่แค่สักแต่ว่าน้ำมันปลาโอเมก้าสาม
เหรอ อ๋อก็บางทีเราก็รู้มาแต่น้ำมันปลาน้ำมันปลาเยอะแยะ
เออ แล้วก็พูดกันว่ากินน้ำมันปลากินโอเมก้าสามโอเมก้าสามนู่นนี่นั่น
กินละกินละ
เออรู้ไหมว่า
เออ
กินไปทำไมแล้วโอเมก้าสามคืออะไรแล้วพบในไหนนะแล้วจะมีวิธีบริโภคอย่างไรแล้วมีข้อควรระวังหรือสิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังอะไรยังไงบ้าง
ฮะ เออนี่น่าสนใจนะเออ
อ่าโอเคนะวันนี้เรามาทำความรู้จักกับน้ำมันปลาโอเมก้าสามกันครับนะครับนะพูดถึงโอเมก้าสามนะครับนะโอเมก้าสามคืออะไรถามนี้ก่อนรู้จักไหมโอเมก้าสามคืออะไร
ครับ โอเมก้าสามก็ที่รู้กันก็คือน้ำมันปลา
เออนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ
ก็มันคือสกัดมาจากน้ำจากปลาทะเลหรือเปล่า
เออ
ฮะ
แล้วมันพบในอย่างอื่นได้ไหม ถ้าไม่ใช่ปลา
ปลาร้ามั้ง
ปลาร้าไม่ใช่ปลาเหรอ
เออมันก็เป็นปลาในไหอ่ะ
ปลาร้าก็ยังเป็นปลาอ่าโอเคนะซึ่งอ่าไปดูภาพกันนะโอเมก้าสามนี่นะครับนะก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อเอ่อกรดไขมันมันเป็นชนิดของกรดไขมันนะคือไขมันในร่างกายของเราเนี่ยนะครับนะเอ๊ะภาพยังไม่ออกนะคะ
เออ ครับ เออ มาแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ภาพมันคนมันไม่ sync กันนะ
<laughs>
กับคอมพิวเตอร์กับภาพไปนี้นะคะไม่ sync กันค่ะ คอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับนะ
อ่าอ่าต่อ
อ่ะโอเคซึ่งไอ้เจ้าตัวโอเมก้าสามนี่นะครับนะมันก็จะเป็นน้ำมันปลาที่เอ่อเอ่อเอ่อต้องต้องเรียกได้ว่าเอ่อเอ่อเอายังไงดีอ่ะว่ามา
อ่าต่อเลย
<laughs> นะ
เออ
คือมันไม่มีภาพมันก็จะอธิบายไม่ได้สินะ
อ่าอ่าน้ำมันปลา
โอเค ซึ่งไอ้เจ้าตัวโอเมก้าสามเนี่ยนะครับมันคือเอ่อไตรมันเป็นกรดไขมันที่เป็นองค์ประกอบในไตรกลีเซอไรด์นะ
อืม
ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็คือไตรกลีเซอไรด์เนี่ยก็คือก็คือน้ำมัน
ครับ
ที่เราตรวจใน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 เลือดเนี่ยเราเจาะเลือดมาเนี่ยเราก็จะดูคอเลสเตอรอลดูไตรกลีเซอไรด์ถูกต้องไหมทีนี้
อ่า
ไอ้เจ้าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยมันก็จะมีกรดกรดไขมัน
ครับ
นะมีกรดไขมันเอ่อเอ่อไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ประกอบไปด้วยกลีเซอรอล
ครับ
นะกลีเซอรอลก็คือกับกับบวกกับกรดไขมันสามตัวเราจึงเรียกว่าไตรไตร
อืม อืม
ไตรกลีเซอไรด์มาจากกลีเซอรอลหนึ่งตัวบวกกับไตรคือสาม สามคือกรดไขมันสามตัวนะทีนี้ไอ้กรดไขมันเนี่ยมันก็มีมีเขาเรียกว่ามีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะโอเมก้าสามเนี่ยเป็นชื่อที่อาภาพมาละนะครับเป็นชื่อที่เรียกว่าอ่ะดูอ่ะไปดูที่ภาพดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายนะไม่มีภาพแล้วอธิบายลำบาก
อืม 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 ครับ อ่า
นะอ่ะโอเมก้าสามนี่นะนี่คือไตรกลีเซอไรด์เวลาที่เราไปตรวจเลือดดู
เอ๊ะมันเป็นเกลียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ดูนี่คือนี่คือ นี่คือโมเลกุลของครับว่าเป็นสูตรโมเลกุล
อ๋อ
ให้เรา พอเข้าใจง่ายเท่านั้นเองนะอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าเอ๊ะเราไปนั่งเรียนเลคเชอร์อะไรที่ไหนอ้าวไปนั่งฟังเลคเชอร์ที่ไหนก็ไม่รู้เรื่องเท่าที่นี่นะ
ครับ ครับ
อ่านะครับนะ
เชื่อ
ไอ้ที่เราตรวจดูไขมันในเส้นเลือดเนี่ยเราดูคอเลสเตอรอลกับดูไตรกลีเซอไรด์ไอ้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยรูปร่างอย่างนี้แหละนะรูปร่างเป็นแบบนี้เลยก็คือว่ามีกลีเซอรอลไอ้ไอ้แกนกลางตรงนี้เป็นตัวจับนะคือกลีเซอรอลแล้วก็มีกรดไขมันนะกรดไขมันเราเรียก
อืม
free fatty acid กรดไขมันอิสระเนี่ยอยู่สามตัวเกาะเข้าด้วยกันนะอันนี้เป็นลักษณะของน้ำมันที่เราเห็นโดยส่วนใหญ่คือน้ำมันจากพืชน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันหมูน้ำมันที่เห็นเป็นไขไข่น้ำมันน้ำมันเนี่ยคือเป็นองค์ประกอบของไตรกลีเซอไรด์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นะซึ่งเวลาที่ร่างกายเราบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปใช้เนี่ยเราจะตัดออกเป็นกรดไขมันสามตัวเนี่ยเอาไปใช้กรดไขมันเนี่ยมีลักษณะไม่เหมือนกัน ทำให้น้ำมันเนี่ยมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน
อืม
นะอย่างเช่นกรดไขมันในในน้ำมันหมูจะมีลักษณะอย่างหนึ่งกรดไขมันใน น้ำมันปลาก็จะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นความแตกต่างของกรดไขมันที่ไม่เหมือนกันเนี่ยจึงทำให้
เออ
ลักษณะของน้ำมันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำมันหมูเอาไปแช่เย็นแล้วเป็นไขไอ้น้ำมันน้ำมันที่คุณภาพดีๆเอาไปแช่เย็นแล้วไม่เป็นไขนี่คือลักษณะแบบนั้นนะ
อืม อืม โอ้แต่บางทีก็ลืมนะไม่รู้
อ้าว ตอนที่เธอเธอตอนตอนเรียนโรงเรียนวัดเขาไม่ได้สอนเธอนี่เลยเลยเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าวิชาวิทยาศาสตร์พอดีไม่ได้เรียนตอนนั้น
อ๋อหรือหรือเธอไม่เคยเรียนเลยเอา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 ให้แน่ๆ
เออไปเก็บบัว ฮะ ล้อเล่นแหมก็
แต่เธอว่าเธอเป็นประเภทหลังมากกว่านะเธออาจจะไม่เคยเรียนเลย
ให้ดูแบบไม่ค่อยฉลาดบ้างสิพี่ก็
เฮ้ยแต่เธอแต่เธอเธอเหมือนจริง
เอาพอละพอละ
เธอเธอไม่ได้แกล้งเป็นหรอกคือหน้าตาเธอให้นะอ่ะทีนี้ไอ้กรดไขมันที่เป็นไขไม่เป็นไขเนี่ยเขาวัดที่นี่นะเขาวัดที่พันธะคู่กับพันธะเดี่ยวอ่า
พอละพอละพอละจบ อ่า อ่า อ่าฮะ
คือคือปกติแล้วเนี่ยไอ้ตัวคาร์บอนอะตอมเนี่ยมันก็จะมีตัวจับเต็มไปหมดเลยแต่อันนี้มันมีตัวที่ไม่จับมันก็ไปจับคู่กันเองอย่างเงี้ยนะคือถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถไฟก็มีรถไฟเต็ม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 ขบวนเลยคนนั่งเต็มกับมีที่นั่งว่างอ่าไอ้ที่แบบที่นั่งเต็มเนี่ยเขาเรียกกรดไขมันอิ่มตัวคืออิ่มตัวแล้วพวกนี้มันจะพบในไขมันสัตว์
อืม เออ เออ ครับ
ซึ่งจะทำให้เวลาแช่แข็งแล้วมัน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 เป็นไข
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามีจุดมีที่นั่งว่างมีที่นั่งว่างแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว
อืม
คือไอ้กรดไขมันไม่อิ่มตัวเนี่ยดีกว่านะคือใช่แล้วไม่เป็นไขละ
อืม
แล้วก็มีคุณสมบัติคือเป็นกรดไขมันที่ร่างกายต้องเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงเรียกว่าไขมันดีไขมันเลวไง
อืม
นะไอ้ไขมันชนิดเลวเนี่ยก็คือไขมันที่ร่างกายกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหานะทำให้เกิดหลอดเลือดอุดตันอะไรก็ว่าไปแต่ไขมันชนิดดีเนี่ยกลับป้องกันการเกิดหลอดเลือดอุดตันนะเพราะฉะนั้นไอ้การเรียกโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าเคยได้ยินไหมเขาเรียกกันยังไงเขาเรียกกันโดยการที่เขานับจากพันธะคู่ว่ามันเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ
เออ ครับ อืม อืม
เวลานับก็จะมีตำแหน่งหนึ่ง สอง สามอ่ะถ้าเริ่มต้นที่สามเนี่ยเราเรียกว่าโอเมก้าสามนะถ้าเริ่มต้นที่ตำแหน่งที่หกอันนี้หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หกเขาเรียกโอเมก้าหกถ้าเริ่มต้นที่เก้าเขาเรียกโอเมก้าเก้าโอเมก้าเก้าโอเมก้าโอเมก้าหกโอเมก้าสามก็จะพบในแหล่งของเอ่อเอ่อพืชหรือสัตว์ที่ไม่เหมือนกันนะเอาเป็นว่าโอเมก้าสามคือมีพันธะคู่ที่ตำแหน่งที่สามทีนี้ไอ้มีพันธะคู่ที่เริ่มต้นตำแหน่งที่สามเนี่ยแต่ไอ้พันธะอื่นๆยังมีอีก
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไอ้โอเมก้าสามเนี่ยไม่ได้มีแค่ แค่ตัวเดียวนะครับ
ครับ
นี่คือตระกูลโอเมก้าสามคือชื่อตระกูลดังนั้นพอดูตระกูลเนี่ยมันยังมี เอ แอล เอ มี อี พี เอ มี ดี เอช เอ แหมนี่ตกขอบไปนิดนึงนะครับนะอันนี้จะเห็นได้ว่ามันเริ่มที่หนึ่ง สองตำแหน่งที่สามนี่เขาเรียกคู่คู่คู่เนี่ยนะเนี่ย
อ่าฮะ
สามเหมือนกันหมดเลยแต่หลังจากนั้นอันนี้ก็จะยาวไปไม่เท่ากันไม่เท่ากันอันนี้เป็น เอ แอล เอ นะครับอันนี้
อืม
อี พี เอ ดี เอช เอ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆคือ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ซึ่ง
อืม
อี พี เอ เนี่ยมีมีความยาวของขบวนเนี่ยประมาณยี่สิบตัวคาร์บอนยี่สิบตัวแต่อันนี้ยี่สิบสองตัวนะครับในขณะที่
ครับ
เอ แอล เอ เนี่ยสิบแปดตัว
อืม
เพราะฉะนั้นกรดไขมันโอเมก้าสามไม่ต้องงงนะครับนะ
อืม
ไม่ได้มีแค่ อี พี อี พี เอ คืออะไร ดี เอช เอ คืออะไรอ้าวแล้วโอเมก้าสามคืออะไรทั้งหมดเนี่ยถ้าเป็น เอ แอล เอ เนี่ยคือชื่อตัวหนึ่งอี
อืม
พี เอ คือกรดไขมันตัวหนึ่ง ดี เอช เอ คือตัวหนึ่งทั้งหมดอยู่ในตระกูลโอเมก้าสามทั้งสิ้น
ครับ
นะไอ้ อี พี เอ ดี เอช เอ เนี่ยมันจะพบในจากในปลา
อืม
แต่ว่าไอ้ตัว เอ แอล เอ เนี่ยพบในพืชได้ด้วย ดังนั้นโอเมก้าสามไม่ได้มีเฉพาะในปลานะครับยังมีในพืชด้วยนะ
อืม รู้เลย อา
ปลาที่พบเนี่ยต้องเป็นปลาทะเลเท่านั้นด้วยนะ
อา
ปลาน้ำจืดมันปลาล้าหมดสิทธิ์เพราะปลาล้าส่วนใหญ่เป็นปลาน้ำจืด
อ้อ
อ่าทำไมต้องเป็นปลาทะเล เพราะว่าปลาเนี่ยมันจะสร้างกรดไขมันชนิดนี้ได้เนี่ยมันต้องกินแพลงก์ตอน
อืม
ทีนี้ปลาน้ำจืดแม่น้ำโขงไม่มีแพลงก์ตอนนี่
เราก็เอาปลาร้าไปใส่ในไหสิ เอ๊ย ไม่ใช่ อะงง
เธอเธอต้องเอาปลาร้าไม่เธอต้องเอาปลาร้าไปเลี้ยงในมหาสมุทรก่อน
ๆ ๆแล้วก็เอาปลาทะเลไปใส่ในไห ก็เราเอาปลาทะเลน่ะไปใส่ในไหได้
แล้วถึงจะเอามากิน
เออ
ก็เธอเรียนมาแค่นั้นก็เข้าใจอยู่หรอก
เอาอีกแล้ว
<laughs> นะอ่ะแล้วโอเมก้าสามในปลาแต่ละชนิดไม่เท่ากันนะเอามาดูกันนี่ปลาเท้าปลาฮาลิบัตปลา
อืม
oyster หอยนางรมก็มีนะปลาซาดีนปลาทูน่าในปลา
เออ
white fish นี่ปลาอะไรกันไม่รู้ sablefish anchovy อ่า
ก็ปลาขาวไง
herring แซลมอนเยอะที่สุด
แซลมอนเยอะใช่ไหม?
แล้วแซลมอนแต่ละแหล่งก็เหมือนกันนะแซลมอนทะเลน้ำลึกก็จะมีโอเมก้าสามคุณภาพดีกว่า
ก็มีกินกินแพลงก์ตอนที่แบบว่าดีกว่า
อ่าแต่โอเมก้าสามไม่ได้มีเฉพาะปลาทะเลนะครับ
ครับ
flaxseed flaxseed คือน้ำมันเมล็ดปลาเนี่ยจะมี เอ แอล เอ
เออ
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งเพราะคนที่บางทีต้องการโอเมก้าสามเนี่ยแล้วแพ้ปลาทะเลหรือกินปลาทะเลไม่ได้กินน้ำมันปลายังแพ้เลยเนี่ยนะเขาก็จะขาดโอเมก้าสามสิก็ไปกินน้ำมันเมล็ดปาล์มแต่น้ำมันเมล็ดปาล์มเนี่ยมันมี
อืม
สิบแปด ตัวถ้าจำได้ เวลาจะใช้ร่างกายเราใช้ เอ แอล เอ ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ดังนั้นจะต้องเอาไปสร้างเพิ่มอีก
อืม
สอง ตัว สอง ตัว
ครับ
ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะสร้างได้ได้ช้ากว่าแค่นั้นเอง แต่ว่าก็ยังถือว่าดีกว่าว่าไม่มีโอเมก้าสามเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น
อืม
flaxseed เนี่ยเมืองนอกมีขายนะเป็นน้ำมันเสริมน้ำมันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่โอเมก้าสามที่มีประโยชน์ของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่
ครับ
อี พี เอ ดี เอช เอ เท่านั้นนะยังมี เอ แอล เอ ที่มาจากพืชแต่ว่าร่างกายเราจะใช้เราต้องเปลี่ยนเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอนะ
ครับ
อี พี เอ เนี่ยเป็นกรดไขมันที่ไปต้านการอักเสบเยอะแยะมากมาย จะลดการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดนะป้องกันไม่ให้หลอดเลือดพังหลอดเลือดเสื่อมทำให้เซลล์สมองเซลล์สมองเนี่ยผนังเซลล์ของของสมองและดวงตาเนี่ยนะใช้ ดี เอช เอ นะดี
อืม
เอช เอ เป็นหลักเลยนะดวงตาของทารกเซลล์สมองพวกนี้นะครับนะป้องกันสมองเสื่อมพัฒนาการของสมอง แล้วในทางการแพทย์เนี่ยมีการเอากรดไขมันโอเมก้าสามมาใช้ในเรื่องของการลดการอักเสบ อย่างเช่นการอักเสบที่ผิวหนัง หรือการอักเสบของผนังลำไส้เพราะตัวมันเนี่ยมีบทบาทในการลดการอักเสบทั่วร่างกาย
ครับ
ไว้คราวหน้าจะมาเล่าเรื่องการอักเสบของร่างกายให้ฟังอีกนะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกท่านรู้จักเรื่องราวของโอเมก้าสามแล้วว่ามันเป็นกรดไขมันชนิดที่ดีและมีประโยชน์นะครับ
เออ ครับ ครับ
ข้อแม้มีอยู่อย่างเดียว
ครับ
สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้นะครับบางคนบอกว่าไม่อยากกินจากผลิตภัณฑ์อาหารเสริม
อืม
สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้คือโอเมก้าสามถ้าเกิดคุณจะกินจากอาหารจากธรรมชาติ มันจะโดนความร้อนไม่ได้ เพราะคุณต้องรู้อย่างหนึ่งว่าไอ้พันธะคู่เนี่ยมันสูญสลายได้ง่ายมาก โดนแสงแดดโดนความร้อนโดนอุณหภูมิสูงๆมันระเบิดตัวมันเอง แล้วกลายเป็นอนุมูลอิสระ
อืม
นะเพราะฉะนั้นปลาแซลมอนที่คุณควรจะต้องกินเนี่ยคือปลาแซลมอนดิบๆนะครับไม่ใช่ปลาแซลมอน เอ่อปลาซาบะปลาแซลมอนสเต็กปลาแซลมอน
ที่ผ่านการแปรรูป
โอเมก้าสามบินละลายหายหนีไปแล้ว
อืม
แล้วถ้ายิ่งปิ้งไหม้เกรียมแล้วก็กลายเป็นอะไรกลายเป็นอนุมูลอิสระไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการกินโอเมก้าสามให้เกิดประโยชน์ถ้าเราจะกินปลาทะเลน้ำลึกให้ได้โอเมก้าสามแล้วก็กินแบบดิบหรือแบบนึ่งต้มอุณหภูมิไม่เกินร้อยองศายังสงวนคุณค่าอาหารได้
ครับ หมดกัน เออ ครับ
หรืออาจจะต้องใส่วิตามินซีหรือวิตามิน อี เพื่อให้กรดไขมันเสถียรนะครับดังนั้นในอาหารเสริมเนี่ยเขาจะมีวิตามินซีวิตามิน อี ด้วยเพื่อใส่ในโอเมก้าสามเพื่อให้มันเสถียรนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเราปรุงอาหารทำยังไงคนไทยเราฉลาดมากปลานึ่งมะนาวไงบีบมะนาวลงไปอ่ะโอเมก้าสามจะอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการกินปลาทะเลให้เกิดประโยชน์ได้โอเมก้าสามนึ่งต้มเท่านั้นนะทีนี้ถ้าเกิดคุณจะกินจากอาหารเสริมสิ่งที่คุณคุณจะต้องระวังคือในอาหารเสริมนี่นะครับถ้าในปลาทะเลเนี่ยจะมีแหล่งของปลอดเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสกัดมาไม่ดีคุณภาพถูกๆมากๆเนี่ยจะเป็นแหล่งปนเปื้อนของปรอทปนเปื้อนเข้ามาในอาหารเสริมเพราะฉะนั้นโอเมก้าสามที่ดีจะต้องเป็นแบบเกรดที่ดีมากๆพวกนี้จะราคาสูงหน่อยเอาง่ายๆส่วนใหญ่ตามท้องตลาดเม็ดหนึ่งประมาณหกบาทถึงสิบบาทขึ้นไปพวกนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการสกัดสารปนเปื้อนเพราะว่าแหล่งของน้ำอาหารเสริมที่มีสารปนเปื้อนปรอทมากที่สุดคือน้ำมันปลาครับท่านผู้ชม
อืม อืม ครับ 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 ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยมีข้อคิดดีๆสักนิดนึงเวลาจะกินโอเมก้าสามไปพิจารณาสิ่งเหล่านี้ด้วย
ครับ ก็เป็นสิ่งสาระสำคัญนะครับกับการใช้ชีวิตนะครับ
นะ
ถ้าเราอยากจะดูแลตัวเองนะครับ ก็ให้คำนึงถึงเรื่องการบริโภค หรือการกินเป็นประเด็นหลัก ในส่วนเรื่องราวของ supplement ถ้าเราจะเลือกสารเสริมอาหารเราก็คำนึงถึงนะครับผลิตภัณฑ์และ product ดีๆ เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเพราะช่วงหน้าเนี่ยเราติดค้างไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราคุยในเรื่องราวของโบท็อกไป แต่คราวนี้นะครับเราก็จะพูดในเรื่องราวของสารเพิ่มปริมาณคือ hyaluronic acid หรือฟิลเลอร์นะครับแล้วก็เรื่องราวของการเขาเรียกว่าขจัดนะครับไขมันส่วนเกิน เรามาตามสิครับว่าช่วงหน้าเป็นยังไงบ้าง และอะไรคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ